ฉันเกิดเป็นไอดอลก็เพื่อเธอเส้นตรงกลางว่าบี บีก็มาสิ ช่างน่ายินดีที่วันนี้ได้เจอกันสักทีก็ตอนรอเกิดวันนี้เธอมือละไม้มันไม่นิ่งกันเอาซะเลยเพื่อวันที่น่าจดจำทำนอนไม่ได้กันเลย ไม่มีเวลาให้กังวลหมดคิดนานทำไมแต่เสียวิกี่นาทีก็สนุกนี้ก็เธออย่าพลาดมันงานคนถึงเวลาโชว์โอ้โอเธอตั้งนู้นนะทางนู้นอีกตั้งโน้นทำเราไม่ไหวแล้วแหละมือให้ดังกันสิยินดีต้อนรับมาสิที่ที่แน่นไปด้วยความรักยังเปิดให้เข้าอยู่นะวันทุกวันตากับคืนพร้อมๆเวลาถ้าเธอไม่ตื่นระวังมาเก็บทีหลังเศร้าเศร้าเศร้าแม้ว่าวันนี้เราไม่รู้จะมีใครมาหรือไม่ขอให้เพลงไงพอไหมเกี่ยวกันซะเมื่อไรโบกทั้งไฟชูมือขึ้นสูงเพียงเท่านี้ฉันเองก็รับรู้ ถ้าไม่ลมมาพัดคงลอยตุ๊บปองได้เลยก็มันดีใจจนตัวเบาแม้เป็นเรื่องที่ดูแลแต่ถ้าตัวเธอมอบกำลังใจและส่งมันมาจะยิงมันกลับไปอย่างแน่นอนฉันเกิดเป็นไอดอลก็เพื่อเธอ เส้นตรงกลางว่าบี